อย่างตัวนี้เป็นนก เขาเรียกว่าสีป่าเป็นสีครีมสีครีมป่าใช่ครับตัวนี้เป็นสีครีมป่า
อ๋อ เหรอครับ โดยธรรมชาติเลยเหรอครับ
ตัวนี้ไม่ใช่เกิดจากธรรมชาติตัวนี้เกิดจากการผสมครับ
อ๋อ
เกิดจากการผสมกันก็จะได้เป็นสีแบบนี้ครับ
ครับ โอ้ ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับพี่นะ
ใช่ครับตัวนี้ก็จะ แปลกดีแล้วก็นก ดูแล้ว สะอาดดีแล้วก็คอดำแบบนี้ขายดีมาก
อา
ผมเพาะมาไม่พอขายนะ
คู่นี้อะพี่
อันนี้ใช่ครับอันนี้คือออกมาทีไรก็คือหมดตลอดเลยตอนนี้มีเหลือแค่ตัวเดียวก็คือ
อา
เป็นตัวเมียที่อยู่ในกรงรวมครับ
อ๋อ
ลูกเขานะ
ครับ
มีเหลือแค่ตัวเดียวเพราะว่า
ที่พร้อมแบ่งได้นะครับที่ณ
แบ่งได้
ตอนนี้
ใช่ครับแบ่งได้ก็คือลูกค้ามาก็เขาก็เอาไปหมด
ครับ
อันนี้ก็ ตัวเมียเนี่ย2 กุกตัวผู้4 กุก
ครับ
ครับ
แล้วถ้าสนใจคู่ไหนเนี่ย <tsk> กลัวไม่ทันนี่สั่งจองไว้ก่อนได้ไหมพี่?
ได้
อา
ก็จองไว้ก่อนได้ครับ
จะเป็นผู้เป็นเมียก็บอกมาได้
ใช่ครับแต่ว่าเรายังบอกไม่ได้ว่า ออกมาเนี่ยมันจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะเราต้องไปลุ้นเอานะอย่างเงี้ยครับเพราะ
อ๋อ ครับ นกเขานี่ดูยังไงพี่ตัวผู้ตัวเมีย หรือเช็กเพศอย่างเดียว
เช็คเพศได้เหมือนกันแต่ว่าเบื้องต้นที่ผมทำอยู่เนี่ยก็คือจับตะเกียบ
อืม
เนี่ยถ้าตะเกียบชิดก็จะเป็นตัวผู้แต่ถ้าตะเกียบห่างหน่อยหนึ่งก็จะเป็นตัวเมียครับ
ค่อนข้างชัวร์เลยเหรอครับเนี่ย
บางตัวก็ไม่ชัวร์แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเจอมาก็ยังไม่เคยพลาด
อ๋อ ครับ
ที่ผมเอาเข้าเพาะเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็มันยังไม่พลาดเพราะว่าถ้าเป็นตัวผู้จริงๆเนี่ยตะเกียบมันจะชิ
อืม ครับ
ดมากไม่เหมือนตัวเมียตัวเมียจะห่าง ตัวเมียห่างเนี่ยคือส่วนใหญ่ก็เป็นตัวเมียหมด
ครับ
แล้วก็ดูตรงสอใต้ตาหน่อยหนึ่งถ้าต่ำกว่า
อะฮะ
ลูกตาเขาเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นตัวเมียแน่นอน
อืมครับโอ้โฮ
ประมาณนั้นครับ
ครับ ประสบการณ์ล้วน ๆ <chuckles>
<laughs> ก็เราก็พยายามเลี้ยงมาแล้วก็พยายาม ดูลักษณะของนกด้วยครับ
เออพี่วสันต์เลี้ยงนกเขาเนี่ยมากี่ปีแล้วครับ?
ผมเพาะจริงๆเนี่ยประมาณปีกว่าแล้วนะ
อา ครับ
ปีกว่าคือเริ่มจากที่ผมแบบชื่นชอบในการเลี้ยงแล้วก็เลยมาเพาะก็เพาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆแต่มาหลังๆเนี่ยมีลูกค้าเยอะขึ้น
อา อืม
ลูกค้าเยอะขึ้นแล้วจนผมไม่มีนกที่จะขาย
อา
ก็เลย ให้ลูกค้าเนี่ยรอก่อนตอนนี้เพราะว่าไม่
ใจเย็น ๆ
ใจเย็นๆเรามีพื้นที่น้อย
อะฮะ เออ ครับพี่
เราก็ทำได้แค่นี้
ครับ กี่กรงเพาะครับเนี่ย?
ประมาณ11กรง
โอ้ครับ
พวกนี้จะเป็นนกประมาณ11กรงเพราะ
แล้วแต่ละ คู่กรงเพาะจะไม่พอขายนะครับ
ไม่พอครับไม่
โอ้นี่ครับ
พอครับ ก็ อยู่ในกรงรวมเนี่ยเราก็จะมีให้ลูกค้ามาแบ่งเอาไปเรื่อยๆพวกนี้ก็จะมีเป็นตัวเมียตัวนี้เป็นตัวผู้
อา อ๋อ แยกไว้
แยกไว้ครับก็ให้ลูกค้ามาแบ่งไป
อา ครับ
เสร็จแล้วนกเนี่ยเวลาที่ผมเอาขึ้นกรงเนี่ยนะครับมันจะต้องมีการเทสด้วยว่า นกเนี่ยขันจำนวนกี่กุกยังไงอย่างเนี้ยครับเพราะว่า
อา ครับ
อย่างถ้าเราไม่ test เราก็จะบอกลูกค้าไม่ได้ว่า
ครับ
นกตัวเนี้ยขันกี่กุก แล้วเป็นนกตัวผู้ตัวเมีย เราก็ต้อง test ให้เรียบร้อยแล้วแยกไว้ให้เรียบร้อยเลยว่า
อา
ลูกค้าซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนเรา test ให้แล้ว
ครับ รับประกันผู้เมียได้ด้วยเหรอครับ?
รับประกันครับรับประกันว่า
อ๋อ
ไม่น่าจะพลาดอะเพราะว่า
อะฮะ
เราจับตะเกียบเรียบร้อยแล้วก็ตัวเมียมันจะขันน้อยกว่าตัวผู้ด้วย
ครับ
เราก็จะใส่กรงแล้วก็แยกไว้ก่อน
อา
พอชัวร์แล้วว่าตัวเนี้ยนกกี่กุกคารมเป็นแบบไหน นกมีอ่างไหมนกเป็นแบบไหนเอ่ยเราก็ ทำใส่ข้อขาไว้แล้วก็จดไว้
กำไลห่วง
ใช่ครับแล้วก็เอามาใส่ไว้กรงรวม
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเรามีพื้นที่น้อย
ครับ
เราก็ต้องใส่กรงรวมไว้ก่อนคือข้อดีของการที่อยู่ในนกกรงรวมเนี่ยนะมันจะไม่เหมือนนกที่ เป็นนกเดี่ยวๆที่อยู่ที่บ้านนะ
ครับ
ถ้าเราเอานกที่เขาชำไว้แล้วเนี่ยพอไปถึงบ้านเนี่ยมันอาจจะไม่ขันได้นะ
อืม
บางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ขันเลย
เพราะผิดที่เหรอครับ?
ใช่ครับ เปลี่ยนกรงเปลี่ยนที่เปลี่ยนเจ้าของ นกจะไม่ขันนะครับบางทีก็2
อืม
เดือนบางทีก็เดือนนึงบางที3 เดือนบางที5-6 เดือนยังไม่ขันเลยครับ คือพอเปลี่ยนเจ้าของมันจะเป็นแบบนั้นแต่ นกบางตัวก็เอาไปก็ขันเลยก็มีถ้าใจดีนะ
ครับ
ใจดีเนี่ยเอาไปถึงก็ขันได้เลยแต่ว่า
โอ้โฮ
ถ้าอยู่ในนกกรงรวมแบบเนี้ย คือพฤติกรรมของนกมันยังไม่จดจำบ้าน
ครับ
พอไปขึ้นกรงเดี่ยวปุ๊บนกขันเลยเอาไปถึงบ้านเนี่ยขันแน่นอนถ้านกปากเบานะ
อ๋อ ครับ ครับ
ขันเลยมันจะมีข้อดีตรงนี้ครับ
อืม ครับ
จะมีข้อดีตรงนี้
ๆ นี่ครับ นี่คือกรงตัว
ตัวนี้เป็นตัวเมียครับอันนี้เป็นตัวเมียทั้งหมดก็จะมีพวกสายคารมสายกุก
อา
อยู่ในนี้หมดเลยเนี่ยก็เป็นตัวเมียทั้งหมดอันนี้ที่ใส่ไว้นะครับ
อืม พี่จำได้หมดเลยว่าเป็นสายคารม สายกุก อะไรเนี่ย
จำได้ครับจำได้ครับเพราะ
อา
นกเราจำได้ทุกตัวเพราะว่าพอเราขายออกไปเนี่ยเราจะจำแม่นเพราะเราดูทุกวัน
ครับ
<laughs> ดูทุกวันเราก็เลยจำได้ใช่ครับตัวไหนเป็นสายคารมตัวไหนเป็นสายกุกธรรมดา
เออใช่ๆ ๆ เนาะพี่เนาะ อา
เราก็จะจำได้
ตัวนี้ก็มีพร้อมแบ่งหมดเลยนะใครสนใจ
ใช่อย่างสีขาวเนี่ยตัวนี้สองกุกนะครับ
สวย อา
ตัวนี้สองกุกแล้วก็จะมีสีแดง สีแดงนั้นจะมี7กุก
7 กุกเลยเหรอครับ
7กุกครับตัว
ที่เขาเล่นกันเยอะสุดกี่กุกครับพี่?
ก็แล้วแต่คนชอบตรงเนี้ยแล้วแต่คนชอบนี่สีแดงตัวนี้นะครับ
อ๋อครับ อา นี่ที่เขาเรียกว่าสีแดงนะครับพี่นะ
ใช่นี่ตัวนี้แดงคอดำเนี่ย
อา
ตัวนี้เสียงเล็กนะตัวเมีย
ครับ
ขันอยู่ประมาณ7 ถึง 8กุกตัวเนี้ยนะครับ
อา
ตัวนี้ประมาณนี้
ครับ ตัวเมียเนี่ยนะครับ 7 กุก
ใช่ครับ
โอ้โฮ
เสียงเล็กเนี่ยเห็นไหมตัวเขาจะเล็กๆแบบเนี้ยแล้วเขาก็จะขันตัวเสียงเล็กๆนะครับตัวนี้
ครับ ก็มีผลนะครับ
มีผลใช่ครับคือเสียงเหมือนคนอ่ะถ้าตัวใหญ่เขาจะพูดเสียงดังฟังชัดขึ้น
อา อา ครับ
แต่เหมือนนกเนี่ย
มีพลัง
มีพลังแต่เหมือนนกเนี่ยพอเขาตัวเล็กเขาก็จะขันเสียงเล็กๆนะครับ
ครับ
ประมาณนี้ตัวเมียจะขันน้อยกว่าตัวผู้
ครับ
ครับ
นกเขานี่เขามีความดุไหมครับ ตัวผู้ตัวเมียดุไหม
มีครับมีครับมีเขาดุนะครับถ้าเกิดว่า
อา อา
เอาไปใส่รวมกันโดยที่ไม่ได้เทียบไว้ก่อนเนี่ยเอาไปเข้าคู่ไว้คู่หนึ่งแบบเนี้ย
อา
ตีกันแน่นอนครับ
อา
ตีกันแน่นอนตีกันถึงตายเลย
ครับเหมือนที่พี่พูดข้างต้นนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วคู่นี้เป็นเข้าคู่ผสม
อันนี้เข้าคู่ผสมแล้วเป็นสีป่า
ครับ
ป่าปะแป้ง
อืม
เพราะว่าลูกค้าบางคนเขาก็ชอบแบบนิดๆด่างนิดๆอย่างเนี้ย
อ๋อ
ตัวนี้เป็นนกตัวผู้4กุก
ครับ
ตัวเมีย2กุก เสียงใหญ่
อา
แล้วดูนกตัวเมียผมตัวใหญ่มากเท่านกพิราบเลย
ครับ ครับเบ้อเริ่มเลย
<laughs> ใหญ่มากเลย
ไซซ์ใหญ่เลยครับ
ใช่ครับใหญ่กว่าตัวผู้อีกดูดิใหญ่มากเลยอันนี้คือผมคัดมาคือคัดแบบนกสวยๆมาทำสาย
โอ้ ครับ เข้าคู่กันนานยังพี่คู่นี้
คู่นี้ผมน่าจะเข้าคู่ไว้ประมาณสัก6 เดือนน่าจะได้แล้วครับ
แสดงว่ามีลูกมาแบ่งแล้วพี่คู่นี้
ก็ลูกเขาก็มีแบ่งไปหลายคู่แล้วครับใช่ครับใช่มีแบ่งไปหลายคู่แล้วครับ
เรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆอา ครับนี่ครับ
ครับ มีแบ่งไปหลายคู่
แล้วมาดูกรงรวมตัวผู้นะครับ
กรงรวมตัวผู้เนี่ยก็จะเป็นนกเหมือนกันก็คือเป็นนกสายกุก
ครับ
กุกด้วยแล้วก็สายคารมด้วยแล้วก็สายที่แบบไม่มีคารมด้วยนะครับอยู่ในนี้
อาเขาอยู่ด้วยกันตัวผู้เขาไม่ตีกันเหรอพี่
ถ้าอยู่ในกรงรวมกรงใหญ่แบบนี้ไม่ตีกันครับแต่ถ้าเป็นกรงเล็กๆก็จะมีโอกาสตีกันได้ครับถ้ากรงเล็กๆนะเพราะว่ามันอาจจะตีกันได้
อะฮะ ครับ
แต่กรงใหญ่ๆเนี่ยเขาก็บินหนีได้ ไม่เป็นไรครับ
อ๋อครับ
อย่างเนี้ยคือตัวที่หางไม่มีเนี่ยบางทีเนี่ย ตอนที่เราเอาไปขึ้นกรงเพื่อเช็คเสียงเนี่ย
ครับ
นกเขาอาจจะดิ้นแล้วหางหักได้นะครับเราก็เลยต้องดึงหางออกเพื่อรอให้หางมันออกมาสวยๆแบบนี้ครับจะได้แบ่งให้กับลูกค้าได้นะครับ
อ๋อ อ๋อ คนใหม่อะครับให้เขาคนใหม่มา
ใช่ครับ อย่างตัวนี้เป็นสีขาวหลังแต้มนะตัวนี้ขันอยู่ประมาณ2กุก
ครับ อ๋อ
2กุกตัวนี้2กุก น่าจะมันยังไม่เปิดคารมวันนั้นที่ผมเช็คนะแล้วก็ตัว
ครับ
ที่หน้าขาวสีป่าหน้าขาวนั้นนะปะแป้งตัวนั้นก็นก1กุก
อ๋อ
1กุกตัวนี้มีคารม
ครับคือสายคารมเหรอครับพี่
นะครับ ใช่ครับสายคารมครับแล้วก็มีกำไลข้อเท้าสีดำ2ตัวนะตอนนั้นนะนก1กุกสายคารมเหมือนกันครับ
อา อาครับ
นกสายคารมฟังแล้วไม่เบื่อครับฟังแล้วไม่เบื่อแล้วก็ปากเบาด้วย
อืม ครับ
พ่อเขาเป็นนกสีดำล้วน ดำล้วนก็คือเป็นดำทั้งตัวเลย
อ๋อเหรอครับ
แต่พ่อก็มีคน <laughs> ลูกค้าขอซื้อไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอครับพี่อ้อ
เอาไปแล้วครับ <laughs> ลูกค้าขอซื้อไปก็บอกหายากหาไม่ได้เขาก็เลยขอซื้อไปผมก็แบ่งให้เขาไปแบ่งไป
ครับ โอ้โฮครับ นี่ข้างหลังเป็น
ถ้าเป็นอย่างพวกนี้นะครับ
ครับ
พวกนี้ก็จะเป็นนกมือปืน เนี่ย
อ๋อมือปืนเหรอครับ
ใช่ครับ
ไว้เลี้ยงลูกอย่างเดียว
พวกนี้เอาไว้ฟักไข่เลี้ยงลูกอย่างเดียวเพราะว่า
อา
มือปืนเนี่ยเขาคือเป็นนกเขาแขกนี่แหละครับก็คือเราสามารถล้วงเอาไข่มาดูได้จับลูกนกได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นนกเขาเนี่ย
ครับ
นกเขาที่เราเพาะเนี่ยเอามือไปล้วงโดนไข่เขาเนี่ยเขาจะทิ้งไข่เลย
ครับ โอ้
เขาจะทิ้งไข่แต่พวก
จิกไข่ทิ้งเลยประมาณนี้ครับ
ใช่ครับก็คือจะจิกไข่ทิ้งเลยไม่เอาเลยแล้วก็จะไม่ฟักให้ด้วย
อ้อ ครับ
แต่อย่างพวกนี้เราสามารถที่จะดูได้เนี่ยนะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็คือ
มีไข่ ฟักไข่อยู่นะครับ
มีครับอันนี้ก็คือ2ใบนะครับเนี่ย
อ๋อนี่
อย่างนี้
ๆ ๆ ๆ ครับ
อย่างนี้อันนี้เป็นนก9กุก
อะฮะ
นี่9กุกแล้วก็ตัวเมีย2กุกผมก็มาใส่ไว้ให้กับมือปืนฟักอยู่นะครับเนี่ย
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ลูกเร็วๆเราก็ต้องเอามาให้มือปืนฟักครับ
ครับ จะเร็วกว่า
จะเร็วกว่าเราได้รอบเร็วกว่าครับ
อีกกี่วันถึงจะแตกครับพี่เนี่ย
ประมาณสัก7-8 วันประมาณนี้ครับก็ได้แล้วครับ
อ๋อ ครับ ครับ มือปืนมีทั้งหมดกี่คู่ครับ?
ผมมีแค่3คู่ครับมือปืนมีแค่3คู่
อ๋อ นี่ครับ นกเขาแขกหมดเลยเหรอครับ?
เป็นนกเขาแขกทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ ทำไมเขาถึงเลือกนกเขาแขกมาเป็นมือปืนเนาะพี่เนาะ
นกพวกนี้จะเป็นนกที่น่ารักคือจับตัวได้จับไข่ได้ไม่ทิ้งรังแล้วก็เลี้ยงลูกให้นกตัวอื่นได้
อะฮะ อืม อืม
เขาเป็นนกที่น่ารักคือแบบ ใจเขาดีอะนกพวกนี้
ครับ
<laughs> ผมว่าเขาเป็นนกที่น่ารักแต่ว่าเสียงขันก็เนี่ยค่อนข้างจะเสียงดัง
อา
ทีนี้ผมเนี่ย เลี้ยงเยอะไม่ได้เพราะเรามีพื้นที่จำกัด
ครับ
เราก็มีแค่3ตัวพอ3กรงพอละเอาไว้ เป็นมือปืนสำหรับฟักไข่นกทั่วไป
ครับ
นกที่เราเพาะไว้ดึงมาให้กับนกมือปืนฟัก
อืม
เรามีแค่3กรงนี้พ
พอ เพียงพอกับการ
อแล้วเพราะ เพียงพอกับ
ล
ที่เราเพาะเอาไว้พวกนี้บางทีผมก็ให้เขาฟักเองบ้าง
อา ครับ
บางทีมือปืนไม่ทันอย่างเนี้ยก็ให้เขาฟักเองบ้างอย่างเนี้ยครับ
อืมครับ
ครับ
อ้อ ผมลืม 2 คู่นี้เลยครับพี่เมื่อกี้
อ๋อใช่ครับตัวนี้จะเป็นนก ขันอยู่ประมาณ4กุก
อาเป็นนกป่าสาย
4กุกแล้วก็ ใช่เป็นสีป่า
อะฮะ
แล้วก็ตัวเมียจะเป็นนกอยู่ที่ประมาณ 2-3 กุกอะครับตัวเมียแล้วก็เป็นสายคารม
ครับ อา
นะครับพวกนี้ก็เป็นนกคารมเหมือนกัน
ครับ
นะครับ เป็นสายคารม
อ๋อ นี่
พ่อเขาตัวนี้เป็นลูกที่ผมเพาะเอง พ่อเขาเป็นนกคูอ่าง ครับเป็นนกคูอ่างแต่ลูกค้าซื้อไปแล้วพ่อเขา <laughs> นกคูอ่างก็คือขันแบบคูอ่างแบบ
ๆครับ อ๋อ นกคูอ่างนี่คือ
แบบขันแบบคูอ่างก็คือเป็นนกที่หายากอะครับ
อ๋อ ครับ
ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่านกคูอ่างเป็นแบบไหนอย่างเนี้ยก็ไปฟังดูในช่องYouTube เปิดฟังดูก็ได้อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อครับ ๆ เข้าไปหาดูกันได้
สามารถ ไปหาดูได้ว่านก
ครับสำเนียงเป็นยังไงอา
ใช่ สามารถศึกษาได้ว่านกคูอ่างเป็นยังไงนก
ครับ
กวักซับเป็นยังไง
ครับ
เทพนมเป็นยังไง
อืม
สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้อย่างนี้ถ้าใครชื่นชอบอย่างนี้ครับ
อา ครับ ครับ ๆ ลองศึกษาดู ซึ่งเป็นอะไรที่ลึกซึ้งนะครับและน่าสนใจมากนะครับ
ได้ ลึกซึ้ง ใช่ครับ
คู่นี้อะพี่
ตัวนี้เป็นนกขัน9กุก
9 กุกเลยครับ
ตัวนี้9กุกแล้วก็ตัวเมีย2กุก
ตัวเมียจะเป็นสีคล้าย ๆ ครีมเหรอครับ?
เป็นสีครีมเป็นสีครีมป่าครับ
อา ครับ
คือที่ผมเอามาใส่ไว้เนี่ยคือผมไม่มีนกที่กุกมันเท่ากัน
ครับ
เราก็เลยเอาสีตัวนี้มาเข้าคู่กันไว้ก่อนก็แล้วกันแต่ตอนเนี้ยผมได้มาแล้ว
อา
ก็คือได้นก9กุกมา
ครับ
9ถึง15กุกเป็นนกกุกไหล
อืม
นะครับเป็นตัวเมียผมได้มาแล้วตอนนี้ก็
กุกไหลนี่ก็คือที่เหมือนผมเข้าใจคือจะไหลไปเรื่อยเหรอครับ?
ใช่ครับก็คือจะขันแล้วก็ มันจะไหลไปเรื่อยๆก็คือชุดเนี้ยขันไป8กุก พอขึ้นขันใหม่ก็จะขัน9แล้วก็ไป10แล้วก็11 12 13 15ก็จะขันไหลไปแบบนี้ครับ
เรื่อยเลย อ้อ อ๋อ ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาเข้าคู่กับตัวผู้ตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เอาตัวเมียเนี่ยไปเข้าคู่กับนกสายคลม
อา
นะครับก็คือเพิ่มกุกเข้าไปเพื่อให้เป็นความต้องการของตลาดประมาณนี้นะครับ
ครับ อืมๆโอ้ สุดยอดครับ เมื่อกี้เห็นเขาคาบรังพี่ เอ๊ย คาบหญ้าทำรัง
ใช่ครับตัวนี้ก็คือเขาไข่ไปแล้วชุดหนึ่งก็นี่แหละครับที่ผมดึงไข่มา
อ๋อ แยกไว้ อา ครับ
ก็คือเป็นลูกของตัวนี้เลย
พี่เอาอะไรให้เขาทำรังครับพี่ หญ้าหรือว่าเป็นอะไรครับ?
เป็นหญ้าครับหญ้าที่ผมซื้อมาหญ้าที่ให้กระต่ายกินนะครับ
อ๋อ
ผมก็ซื้อมาถุงหนึ่งก็ประมาณ70
ครับ
บาท
อะฮะ
เราก็ซื้อมาเสร็จก็มาแบ่งใส่ลังเพราะพวกเนี้ยเวลาที่เขาทำรังเขาก็จะเอาหญ้าออกไปบ้างเอาเข้าบ้างเขาจะอยู่แบบเนี้ยเราก็เลยซื้อมาเป็นถุงใหญ่เลย70 บาทเราก็เอามาให้เขาใส่
อะฮะ ก็คือรังเดิมน่ะครับ
ไว้
แต่อาจจะมีเปลี่ยน
ใช่ครับ
ก็เหมือนกับเขาคาบทิ้งบ้าง เปลี่ยนใหม่บ้าง
ครับทิ้งบ้างใช่เราก็เอาหญ้าเอาหญ้าเนี่ยมาใส่ให้เขา
อืม ครับ
หญ้ามาใส่ให้เขา
ครับ ในการทำกรงเพาะเนี่ยครับพี่วสันต์ กรงเพาะเนี่ยขนาดเหมาะสมเท่าไรพี่ ถึงในการเพาะพันธุ์เนี่ย
โอ้ใช่ครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีเป็นคำถามที่ดีคือกรงเพาะเนี่ย
ครับ
สำหรับเพาะเนี่ยตัวนี้จะ60เนี่ยคือกรงหน้ากว้างประมาณ60อย่างเนี้ยถือว่ากำลังดีในการเพาะ
ครับ อา
ถ้าเล็กกว่านี้เนี่ยไม่เหมาะ
ครับ
เพราะมันเล็กเกินไปทำให้นกเนี่ยป่วยเร็วนกไม่ได้ออกกำลังกาย
ครับ
ประมาณเนี้ย
กำลังดี
60กำลังดี
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าอย่างเป็นนกที่สำหรับนกมือปืน
ครับ
ก็ สามารถที่จะ ให้อยู่กรงเล็กลงมาหน่อยนึงประมาณนี้ได้เนี่ยประมาณนี้ได้เพราะว่านกมือปืนเนี่ยเขา ไม่ต้องใช้กรงใหญ่ก็ได้
ครับ แล้วเขาจะไม่ไข่เองของเขาเอง
ประมาณนี้ได้
ผสมกันเองไหมพี่?
มีครับลูกของเขาก็ไข่ของเขาก็มีแต่ผมจะดึงออก
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเราไม่ดึงออกเดี๋ยวจะมีลูกเกิดมาแล้วมันเยอะเกินไป
ครับ
ซึ่งเราอยากได้ลูกนกเขามากกว่าเพราะว่าอย่างนกเขาชวาเนี่ย
อา
ราคาไม่ค่อยจะสูงเท่าไหร่
ครับ
ราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ผมก็เลยเลือกที่จะทำตลาดเรื่องนกเขามากกว่าก็เลยดึงไข่ของเขาออกครับ
อา ครับ
แล้วก็เอาไข่พวกนี้ไปใส่แทนให้เขาฟักให้
ๆ อา
ครับ
ครับ ก็คือมือปืน
ใช่ก็คือเป็นมือปืนเลี้ยงให้
ครับ นี่ครับ ถ้าแนะนำการทำกรงเพาะนกเขาใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ
<laughs> ประมาณนี้ครับคือเป็นขนาดที่มาตรฐานแล้วก็ขนาดกำลังดีครับแล้วทีนี้พอได้ลูกมาแล้วเนี่ย
ครับ
ก่อนที่เราจะเอามาใส่ในกรงรวมเนี่ย เราควรจะต้องแยกนกไว้ก่อน
ทำไมพี่
ต้องแยกให้เขาแบบ ประมาณเนี้ยให้เขากินข้าวเก่งแล้วก็ หางยาวนิดนึงเนี่ยหางประมาณสักประมาณเนี้ยให้เขาบินหนีได้อะไรได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเอาไปใส่ในกรงรวม
ครับ กันตีกันเหรอครับ
ตีกันตัวอื่นที่เป็นนกโตตีเขาได้
อ๋อ
ก็คือให้เขาแข็งแรงหน่อยนึงเอามาแยกไว้แบบนี้
ครับ
ครับพวกนี้จะเป็นลูกนกสามกุก
กี่เดือนได้ครับเนี่ย
พวกนี้นก1 เดือนเองครับ
อ้าวครับ
นก 1 เดือนครับพวกนี้ครับนก1
ครับ
เดือน
แล้วที่เข้ากรมรวม กรงรวมนี่กี่เดือนแล้วครับ
พวกนี้จะมีนก นกประมาณ4 เดือนถึง1 ปีประมาณนี้ครับ
อ๋อครับ
ประมาณนี้
ครับ
เพราะว่าลูกค้าเอาไปหมดแล้วนกที่แบบอายุมากๆเนี้ย
ครับ อ๋อ
แต่นกพวกนี้น่ะถ้าเราเลี้ยงนะ เราพยายามหานกที่ใจดีนะมาเลี้ยงเพราะว่านกใจดีเนี่ยเราซื้อนกไปแล้วเราจะได้ไม่ผิดหวังจะได้ไม่ต้องซื้อหลายตัว
ครับ อา ครับ
ซื้อนกใจดีไปปากเบาด้วย แล้วนกที่มีคารม หรือนกที่ไม่มีคารมเอาที่คุณชอบแต่สิ่งหลักๆเลยที่คุณควรจะเลือกนกก็คือว่า ควรจะเลือกนกที่เป็นนกปากเบา
อืม
โครงสร้างนกใหญ่
ครับ
นี่คือลักษณะ ที่ดีแล้วก็ นกเนี่ยจะต้องรักตัวรักหางรักขน คือพอเราเอาไปใส่ในกรงเดี่ยวๆนะ
อืม ครับ
หางจะต้องไม่หัก แล้วก็จะต้องแบบขนสวย หางไม่หัก แล้วนกปากเบา
ครับ
จะทำให้เรามีความสุขในการฟังเสียงนกครับ
อืม ครับ
ถ้าเราเอานกที่ไม่เชื่องแล้วไปใส่กรงมันทำให้นก ขนบินเนี่ยหางหักหมด
ครับ
แล้วมันดูให้เราทำให้เราแบบไม่อยากเลี้ยงนกเพราะนกมันดิ้น
อืม ครับ
แต่วิธีเลี้ยงเนี่ยวิธีเอานกที่มันแบบ ดิ้นไม่หยุดเนี่ยนะเราก็มีวิธีเหมือนกัน
ครับ
ก็คือเอานกเนี่ยไปแขวนไว้ในบ้านก่อน
ครับ
ถ้านกยังดิ้นยังเพลียวอยู่นะเอาไปใส่ไว้ในบ้านซึ่งบ้านเนี่ยที่เราเดินผ่านได้แล้วก็มีมุมปิดไว้อย่างเนี้ยเอาไปแขวนไว้ในบ้านคือนกจะไม่ดิ้นจะดิ้นน้อยลง เอาแบบเนี้ยสักเดือนหนึ่ง2 เดือน
อืม
ในระหว่างที่เราเอาไว้ในบ้านเนี่ยก็เอาไปฉีดน้ำตากแดดบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ครับ
ก็คิดว่ามันจะเชื่องเร็วขึ้นเพราะผมเคยเอานกป่าซึ่งเป็นป่าภูเขาเลยนะและผมก็ทำสูตรเนี้ยซึ่งมันใช้ได้ก็ผมก็ทำไว้ประมาณเดือนหนึ่ง
อ้าวครับ
นกก็เชื่องเลย
ได้ผล
ได้ผลแล้วดีเหมือนกับลูกเพาะผมเลย
อ๋อ ครับ
คือเรา ละลายพฤติกรรมของนกก่อน
ครับ
อย่าเอาไปแขวนไว้ในที่โล่งๆสมมุติเราได้นกมาแล้วเรามาแขวนไว้แบบเนี้ย มันสามารถมองว่ามันบินได้มันก็จะพยายามบิน
อืม อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเราแขวนไว้ในบ้านเนี่ยเขาจะไม่ดิ้น
ครับ
น้อยลงทีนี้มันทำให้นกเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาไป
อื
นี่ประมาณนี้ครับ
มๆ ๆแล้วก็ได้ผลด้วยนะครับ
ได้ผลครับผมเคยทำเป็นนกป่าขนาดนกป่าแบบป่าภูเขาเลยนะ
อืมครับ
ซึ่ง นกป่าภูเขาไม่เคยเห็นคนมาก่อน
ครับ
เขาจะเห็นคนน้อยมากแต่เขาก็เชื่องได้เหมือนกัน
อืม ครับ ๆ
แต่ถ้าตัวไหนที่เราพยายามทำแบบนี้แล้วเลี้ยงมาเป็น2 ปี3 ปี4 ปี นกก็ยังไม่เชื่องสักที
ครับ
แนะนำให้ปล่อย
อย่างเดียวเลยครับ
<laughs> ปล่อยเลยเพราะว่า คือถ้าเป็นผม
คือเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้แล้ว
ถูก
อ้าว ครับ
มันก็เหมือนกับคนนั่นแหละครับคือ เขาจะมีแบบประเภทที่แบบ คนดีคนไม่ดีนิสัยดีนิสัยไม่ดีอย่างเนี้ย
อืม
เราก็ถ้าเป็นผมผมจะไม่เลี้ยงเพราะผมมองว่ามันไม่สามารถทำให้นกเชื่องได้แล้วอะ
อืม
แล้วเราคนที่รักนกเขาใหญ่อะคงไม่อยากเลี้ยงแบบนกที่บินเหมือนกรงจะแตกอะคงจะไม่มีความสุข
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยแนะนำว่าปล่อยแล้วคุณก็ไปหานกที่เชื่องเชื่องมาเลี้ยงดีกว่าใช่ครับดีกว่าเพราะพวกนี้แสดงว่า
ดีกว่า เสียเวลาเปล่า
นิสัยนกไม่ได้นิสัยนกไม่ได้ครับแบบนั้น
ๆครับ อืม เลี้ยงนกเขาใหญ่เนี่ยมีข้อควรระวังอะไรบ้างครับ?
เออก็ควรระวังก็คือยุง
อ้าว เหรอครับ
ยุงเนี่ย ถ้าเราบำรุงรักษาเขาไม่ดีเนี่ยพอยุงกัดตรงตาเนี่ย รักษายากมาก
อ้อ
ส่วนใหญ่ตาบอดหรือไม่ก็ตาย
บอดถึงตายเลยเหรอครับ
ตายครับส่วนใหญ่จะตายครับ
อะฮะ
คือถ้ายุงกัดเนี่ยกัดตรงตาหรือกัดตรงไหนก็แล้วแต่ถ้าเรารักษาไม่ทันเนี่ยตายครับ
ครับ
ของผมเนี่ยตายไปหลายตัวแต่ว่ามาหลังๆเนี่ยเราเริ่มเข้าใจแล้วพอเห็นว่ายุงกัดตาปุ๊บเนี่ยนะรีบ ไปหายาหยอดตามาให้
ครับ
เพื่อฆ่าเชื้อ ของยาหยอดตาของไก่ก็ได้
อืม
มาหยอดให้เขา ก็ส่วนใหญ่จะรอดแต่เมื่อก่อนตายไปหลายตัวครับ
อ๋อ อ๋อ นี่คือวิธีแก้นะครับ
คือ ใช่ครับแล้วก็เสริมพวกแคลเซียมเข้าไปบ้างเสริมวิตามินให้นกบ้างอย่างเนี้ยครับ
อืม ครับ
เพื่อนกจะได้มีภูมิคุ้มกัน
ครับ
คือสาเหตุที่ผม ให้นกกินอาหารลูกไก่เนี่ย เพราะว่าอาหารลูกไก่เวลาที่เขาผลิตอาหารลูกไก่มาเนี่ย
ครับ
เขาจะมีสารอาหารครบถ้วนเลยอยู่แล้ว มันทำให้นกเนี่ยแข็งแรงขึ้น
ครับ
ทำให้นกไม่ค่อยป่วยโดยเฉพาะลูกเพาะพวกนี้จะป่วยง่ายกว่านกป่าถ้านกป่าจะแข็งแรง
อืมอ้าวเหรอครับ ครับ เขามีภูมิต้านทาน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับนกป่าจะมีภูมิต้านทานที่ดี
อะฮะ ครับ แล้วเราป้องกันยุง เราเอา <tsk> เหมือนว่าตาข่ายมากั้นได้ไหมครับ?
ได้ครับแต่ผมมองว่าถ้านกเยอะๆมันก็คงเอามากั้นไว้ไม่ไหว
อ๋อ
คือทางที่ดีเราก็ เสริมภูมิคุ้มกันเข้าไปแบบนี้ดีกว่าอย่างเนี้ยเราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ทำให้เรารู้สึกว่าการเลี้ยงเนี่ยไม่ได้ทำให้มันยุ่งยากมาก
ครับ อะฮะ
อย่างเนี้ยคือยุงกัดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีพวก
ครับ
อาหาร ที่เป็นพวก เสริม
ภูมิต้านทาน
ภูมิต้านทานให้เขาอยู่แล้วทำให้นกไม่ค่อยป่วย
อ๋อครับ ครับ นี่คือข้อควรระวัง
ใช่ครับใช่ครับ
อา ครับ
เมื่อก่อนผมไม่ค่อยให้กินอาหารลูกไก่แต่มาหลังๆผมก็เลยเอามาผสมด้วยก็คืออาหารที่ผมผสมเนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ
ครับ ครับ
อาหารที่ผมผสมประมาณนี้
อ๋อนี่ครับ
นี่
นี่คืออาหารนะครับ
นี่
ที่ผสมอาหารลูกไก่
จะมี ใช่มีดอกหญ้าแล้วก็มีอาหารลูกไก่
ครับ
แล้วก็ใส่วิตามิน ให้เขาประมาณ1ช้อนอย่างเงี้ยแล้วโรยลงไป
ครับ อา
เนี่ยผสมไว้ครั้งละ1ถังแบบเนี้ย
ครับ
แล้วเราก็ตักให้เขากินหมดแล้วเราก็ผสมใหม่ครับ
อาครับ
อย่างอาหารลูกไก่เนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ผมก็ซื้อใช่ครับกิโลละ20
ทั่วไป
บาท
ครับ
ส่วนเม็ดหญ้าน่ะกิโลละ25 บาทแต่ขึ้นอยู่กับว่าใครสามารถที่จะไปหาแหล่งซื้อได้ถูกกว่าก็ดีครับถือว่าโชคดีนะ
อ๋อครับ ครับ
เนี่ยประมาณนี้นกก็จะแข็งแรงแล้ว
ครับ
แล้วก็เราก็เสริมแคลเซียมอะไรบ้างเนี่ยครับ
อืมครับ
ครับประมาณเนี้ย
ครับเราก็เสริมให้เขาบ้าง
นกก็ ใช่ครับนกจะได้ไม่เจ็บป่วย
ครับ
ก็จะได้มีภูมิคุ้มกัน
พี่วสันต์ครับนกเมื่อเลี้ยงรวมๆกันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเขาจะไม่เล้ากันไม่ทำให้เขาดุกันแล้วก็ใส่กันเหรอครับ
คือนกพวกเนี้ยถ้าเข้าคู่ไว้แบบเนี้ยเขาจะไม่ค่อยดุเท่าไหร่แต่เวลานกป่ามาเนี่ย
อะฮะ
ถ้าได้ยินนกแปลกๆมาเนี่ยโอ้โหขันกันแบบ
อ้าวเหรอครับ
สะเทือนเลย
ระรัวเลยครับ
ใช่ครับถ้าเป็นนกป่ามานะแต่ถ้าเป็นพวกเขาอยู่กันเองเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเขาจะขันเบาลงหน่อยนึง
อา ครับ
ก็คือเขาพอเป็นนกป่ามาเนี่ยเขาจะสู้
ๆอุ๊ยกี่กุกครับเมื่อกี้
เขาจะ เนี่ย
คู่ไหนครับ
น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ้าวเหรอครับ
พวก
โอ้โฮยาว
เนี่ย
อ้อนั่นครับ
เนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 4-5 กุกอย่างเนี้ย
โอ้
แล้วเดี๋ยวเขาจะมีคารมเขาก็จะสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยคือขันอยู่ประมาณ5กุกสายคารม
<chuckles> อา
เนี่ย
ครับ
อย่างนี้คือนกปากเบา
ๆครับ
เนี่ย
นี่ครับ นี่ครับเมื่อกี้ขัดจังหวะพี่ไปเลย
นะ ใช่ครับใช่ครับเนี่ย
นี่ครับที่พี่แนะนำก็คือเมื่อกี้ถ้าเป็นนกป่ามาเขาจะ
เขาจะสู้ครับเขาจะสู้แล้วเขาจะขันโต้ตอบกันคือขันทุกกรงนะไม่ได้ขันกรงเดียวคือพอเป็นนกป่ามาเนี่ยเขาจะขันทุกกรง
อืม อาครับๆครับ
แต่ถ้าไม่มีนกป่าเนี่ย เขาจะได้ยินเสียงกันเองเขาจะคุ้นเคยกัน
คุ้นเคยกันอา
คุ้นเคยกันแล้วเขาก็จะไม่ค่อยขันเท่าไหร่
ครับ
ครับ
โอ้นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำอาชีพเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้แบบ ไม่น้อยเลยนะครับและมากมากมากกว่าเราฝากตังค์ไว้กับธนาคารนะครับก็คือตู้ ATM หลังบ้านดี
ถูกครับเพราะว่า ถ้าคนที่รักนะ
ๆครับ
รักนกเขาใหญ่ด้วยแล้วคุณก็ต้องทำให้มันกลายเป็นรายได้ขึ้นมาด้วยเพราะผมมองว่าการที่เราลงทุนเนี่ยไม่เสียหายแน่นอน
ครับ ครับ
คือเราต้องให้เงินน่ะสามารถทำงานแทนเราได้ถ้าเรา
ครับ
อยากจะประสบความสำเร็จนะ
ครับ
ผมมองแค่ว่า เอาเงินเนี่ยไปอยู่ในธนาคารไม่เกิดประโยชน์แน่นอนแล้วได้ดอกเบี้ยมันน้อยน้อยเกินไปน้อยเกินไปน้อยมากครับแล้วทีนี้
น้อยมาก ครับ
พอเราชื่นชอบนกด้วยแล้วเราก็เอามาลงทุนกับนกอย่างเนี้ยเราได้ปีหนึ่ง20,000ผมเปรียบเทียบนะ
ครับ
ปีละ20,000เนี่ยถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดนะ
ครับ
คุณต้องให้เขาเช่าที่นาเนี่ยหลายแปลงนะกว่าจะได้20,000
ครับ
บาทต่อปี
อืม
แต่อันเนี้ยเรามีพื้นที่แค่เนี้ยเราสามารถทำเป็นตู้ ATM ได้
อืม
มีลูกค้ามาซื้อนกทุกวัน
ครับ
อ่า เราได้เงินทุกวัน
ครับ
จากการเลี้ยงนก
อืม
ซึ่งมากกว่าที่ธนาคารให้เราหลายเท่า
ครับ
นี่คือข้อดีครับนี่คือข้อดี
อืม
ของการมีตู้ ATM หลังบ้าน
ครับ
เราพยายามทำให้หลังบ้านเรามันกลายเป็นตู้ ATM
พื้นที่ไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะแต่ว่ามีรายได้เกือบทุกวันถ้าเรามีนกเมื่อไหร่ลูกค้ามาเขาก็ซื้อไปเราก็มีเงินมีรายได้แล้ว
อะฮะ อืม มีรายได้ ครับพี่วสันต์ครับขอถามเพิ่มเติมหน่อยครับเราต้องไปขออนุญาตไหมถ้าเราทำฟาร์มเนี่ยครับ
นกเขาเนี่ยไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
ซึ่งนกเขาไม่ต้องขออนุญาตครับ
อาทำได้เลย
เพราะว่า ทำได้เลยซึ่งไม่ได้เป็นนกอนุรักษ์อยู่แล้วนกเขาเนี่ยเลี้ยงได้ทั่วไปครับ
อืมครับๆครับนี่ครับ
ครับ ครับ ไม่ต้องขออนุญาตครับนกเขาก็คือถ้าเราเป็นมือใหม่แล้วอยากจะเลี้ยงนกเขาจริงๆไม่ได้ไม่อยากจะเสียเงินซื้อแล้วหลายๆรอบนะ
ครับ ครับ ครับ
ผมแนะนำแบบนี้นะครับก็คือหานกที่เป็นนกปากเบา
ครับ
มาเลี้ยงถามเขาเลยว่า คนขายเนี่ยตัวนี้นกปากเบาไหม
ครับ
แล้วนกโครงสร้างใหญ่ไหม ก็คือถ้านกปากเบาโครงสร้างใหญ่นกมีกุกตามที่เราต้องการสมมุติเราชอบนกหนึ่งกุกเราก็บอกเข้าไปว่าผมชอบนกหนึ่งกุกหาให้ผมหน่อยแต่ขอปากเบานะ
ครับ
เราก็สามารถที่จะเอามาเลี้ยงแล้วเราก็สามารถนั่งฟังได้ ตามเจตนารมณ์ของเราที่เราอยากฟังแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราไปซื้อนกผิดมาเนี่ย
ครับ
ซื้อมาเป็นเดือน2เดือนนกก็ไม่ขัน
อืม
คุณก็ต้องซื้อนกตัวใหม่มาอย่างนี้ครับเพราะก็นกมันไม่ปากมันไม่เบาพ่อแม่เขาไม่ได้เป็นนกปากเบามันกลายเป็น
ครับ อืม
ซื้อซ้ำๆหลายๆรอบทำให้เสียเงินไปเปล่าๆ
ครับ อืมเสียเวลาด้วย
เสียเวลาครับนั่นแหละครับ
แล้วเราจะหาความเชื่อถือของเขาได้ยังไงครับ
ก็คือคนที่เพาะนกจริงๆอ่ะส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยหลอกกันนะเพราะว่าเขาอยู่กับนกทุกวัน
อ๋อ ครับ
แล้วเขาจะบอกว่านกตัวนี้ขัน9กุกนะตัวนี้ขัน3กุกตัวนี้ขัน5กุกนะแต่อยากได้ปากเบาถ้าอยากได้ปากเบาเนี่ยอย่างอันเนี้ย
ครับ
ผมการันตีเลยว่าปากเบาแน่นอน
ครับ
ปากเบาแน่นอนเพราะว่าพ่อแม่นกเนี่ยเราอยู่กับเขามาตั้งนานแล้วไง เราจะเห็นว่าตอนที่ผมขึ้นกรงเดี่ยวเขาขันทั้งวัน
อืม โอ้
ขันทั้งวันคือนกปากเบามากส่วนตัวเมียก็ปากเบาตัวผู้ก็ปากเบาอันนี้การันตีว่าปากเบาแน่นอน
คือปากเบาก็คือเขาจะร้องทั้งวัน
ขันทั้งวัน
อา
ขันให้เราฟังทั้งวัน
ครับมันเพลินเนาะ
เพลินแล้วก็
ครับ
มีคารมด้วย
อะฮะ
มีคารมก็คือขันวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ผมฟังตัวเนี้ยตอนที่ผมยังไม่เข้ากรงผสมนะมีความสุขมาก
โอ
นี่คือ้การตอบโจทย์ของการเลี้ยงนกเขาใหญ่เลย
สวยด้วยเก่งด้วยตอบโจทย์เลยครับ
ใช่ ตอบโจทย์เลยก็คือครบเครื่องเรารู้สึกเรามีความสุขกับการได้เลี้ยงนกเขามากๆเพราะว่า
อืม
นกตัวเดียวสามารถเปิดเพลงให้เราฟังหลายๆเพลงทำให้เรามีความสุขเราก็ไปทำงานกลับมาเหนื่อยๆก็อยากจะกลับมาฟังเสียงนกเขา
อะฮะ ครับ อื
<laughs> เดี๋ยวประมาณนี้ครับ
มๆๆนี่ๆครับ พี่วสันต์ครับฝากช่องทางการติดต่อหรือติดตามไว้หน่อยครับเผื่อใครสนใจครับ
เอ่อ ถ้าเป็นช่องทางในการติดตามผมเนี่ยก็ในเพจก็คือชื่อเพจนกเขาใหญ่บางบอน
ฮะ
นะครับ แล้วก็ผมขอฝากช่อง
ครับ
ในการขายรถมอเตอร์ไซค์ด้วยเพราะว่าปกติผมเปิดร้านขายรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็
อาชีพหลักของพี่นะฮะ
ใช่ครับอาชีพหลักครับก็คือ
อะฮะ
ใน YouTube ร้านวสันต์รถมือ2เกรด A นะครับ
ครับ
อันนี้สามารถเข้าไปติดตามได้นะแล้วก็
ครับ
ในเพจชื่อเพจก็พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยว่าเพจ ร้านวสันต์รถมือ2เกรด A
อา
ครับอันนี้คือขายรถมอเตอร์ไซค์คนที่ติดแบ็คลิสต์ก็สามารถออกรถได้เครดิตดีก็ออกรถได้แล้วเรามีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านแล้วก็ไปเก็บเงินปลายทางเอาให้ลูกค้าสบายใจที่สุดครับบริการให้ลูกค้าดีที่สุด
ฮะ อา ครับ ปรึกษาได้ใครมีประวัติปรึกษาได้หมด
ครับ ได้ครับคนที่ติดประวัติหรือเคยมีประวัติติดแบ็คลิสต์อยากจะออกรถนะครับก็ปรึกษาได้ครับ
อา อาอาพี่วสันต์ครับฝากเบอร์โทรติดต่อไว้หน่อยครับ
เบอร์โทรของผมสามารถ add ไลน์ได้นะครับก็คือเบอร์โทรก็ 0992915978 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับ
Add ด้วยเบอร์โทรเลย
ได้เลยครับได้เลยครับ
อา ครับๆแล้วถ้าหากว่าใครอยากจะมาเยี่ยมชมที่ฟาร์มอยากจะมาดูมาขอคำปรึกษาโดยตรงกับพี่วสันต์สะดวกไหมครับ
ครับ สะดวกครับ
อา
ติดต่อมาที่เบอร์ได้เลยครับ 0992915978 หรือ จะพิมพ์ใน Google Map ก็ได้นะพิมพ์ว่าร้านวสันต์รถมือ2เกรด
ครับ
A คุณก็มาถึงที่บ้านผมได้เลยครับ
ครับนี่ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วสันต์มากๆเลยครับที่ให้มาเยี่ยมชมที่ฟาร์มนะครับขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับยินดีครับสวัสดีครับ